สวัสดีครับผมร้านบังดุลครับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวบ่วงดักนก ตูมดักไก่ป่านะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชุดบ่วงเดียวนะครับสีใบไม้แห้งนะครับหลักกาวาไน อ่าพันหลักเรียบสีน้ำตาล อ่าพันหลักเรียบสีน้ำตาล อ่านี่ก็จะเป็นชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับ สามสิบเอ็ดหลักเป็นบ่วงสีน้ำตาลใบไม้แห้งทั้ง ทั้งชุดเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นการพันหลักนะพันหลักเรียบ หลักยาวเจ็ดนิ้วนะครับหลักยาวเจ็ดนิ้ว หลักยาวเจ็ดนิ้วแล้วก็พันหลักสี่นิ้วตรงนี้นะครับ สี่นิ้วแล้วก็เหลือไว้สามนิ้วนะครับแหลมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายเอ็นเบอร์ แปดสิบนะครับ อ่าต่อด้วยต่อสายหน้าเป็นสาย พี อี นะครับเป็นระบบตัวล็อกขา ระบบมีล็อกนะครับเป็นห่วงทองเหลือง เลขแปดนะครับ นี่ก็กำลังทำเสร็จใหม่ๆนะบังดุล เป็นสีใบไม้แห้งพันหลักเรียบสวยนะครับ พันหลักเรียบนะครับ
มาแม่
อ่าใครที่สนใจบ่วงดักไก่ดักตูมนกตูมอะไรก็ติดต่อได้กับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับหรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับ สวัสดีครับ